ข้าวมาให้ แมวจรเขาอีกแล้วจ้าฝนก็จะตก ดู ยายทิพย์เข้ามามองหาเขาอยู่เขานั่งรออยู่ตาม ใต้พุ่มไม้อยู่ตามบันไดนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวยายทิพย์จะเอาข้าวให้เขาก่อน นี่ ยายทิพย์ล้างสะอาดแล้วนะคะนี่เป็นกล่องกับข้าว ยายทิพย์ล้างสะอาดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวนะลูกนะ มาครบแล้วเดี๋ยวแต่เจ้าขาวอยู่ไหนไม่รู้ ไอ้นวลไอ้ดำไอ้ลายสามสีเจ้าขาวอยู่ไหน เอามาเร็ว นี่จ้ะ ข้าวคลุกกับปลาทู เขาชอบกินจ้ะทุกคน เขาชอบกินข้าวคลุกกับปลาทู เอาลูกอ่ะ สามสีทำไมอะไรเต็มหน้ามันอยู่นั่นฮะ อะไรเต็มหน้านี่ลูก ดูทุกคนไปมุดอะไรมาไม่รู้สามสี เอาลูกกินอ่ะ จะวุ่นวายสักหน่อยเขากำลังหิว สามสีอะไรเต็มหน้าไม่รู้ไปมุด เอามานี่แม่ เจ้านี่ก็จะกินก็ไม่กินวนไปวนมา กิน เมื่อเช้าไม่ได้เอามาให้จ้าเมื่อเช้ายายทิพย์ไปข้างนอกไปธุระ เขาก็กินน้ำกินอะไรแถวๆนี้รอล่ะ อืม เอาหนูไม่อยากกินข้าวหนูจะกินปลาไหมเอา เอาไม่เอาปลาให้เอา กินปลาเบื่อข้าว สามสีอย่ากินเยอะจ้ะทุกคน ไม่ได้ถ่ายให้ดูหลายวัน เจ้าดำ เจ้าดำก็กินเยอะเจ้าดำหิวยายทิพย์แกะก้างออกอย่างดีเลย ซื้อปลา ทู ตัวละหกสิบบาท แล้วก็เอาข้าวมาคลุกให้เขากิน นี่จ้ะ สงสัยจะหิวล่ะกินเอากินเอา ดำกิน กินให้อิ่ม จะได้ไม่แรง เมื่อเช้าไม่ได้กิน ตัวนี้ไม่ใช่แม่ของเขาหรอก แต่เป็นแมวจรอยู่ในนี้แหละ เขาชอบมากิน เอาออกมากิน แต่เจ้าหนึ่งไปไหนไม่รู้เจ้าขาว เจ้าขาวไม่เห็นจ้ะ อืม อ่า ลาย ให้สิทธิพิเศษลายกินปลาเยอะกว่าเพื่อน อ่า ตัวนี้มาจากไหนเนี่ย เอามานี่มา มานี่มา มีตัวหนึ่งมา จากไหนไม่รู้ ไอ้ทิพย์จะเอาให้เขาก่อน อ่ะ กิน แมวแก่ก็ไม่เห็นลงมาไปไหนไม่รู้ ได้กินข้าวหรือเปล่าไม่รู้ เขากินยายทิพย์ต้องเฝ้าจ้ะ ถ้ายายทิพย์ไม่เฝ้าเขาก็วิ่งหนีหมด เขาระแวงเขากลัว นั่งเฝ้ากินจนเขาอิ่ม จนเขาเดินออกไปหากินน้ำนั่นแหละจ้ะ จนเขาเดินไปหากินน้ำยายทิพย์ค่อยไป ถ้าอย่างนั้นเขาไม่กล้ากิน ต้องนั่งเฝ้าให้กิน ถ้างั้นเขาระแวงมองหน้ามองหลัง มันมีแมวใหญ่แมวอะไรที่ไหนไม่รู้ชอบมาไล่เขาเขาก็เลยกลัว กินเลยลูกอ่ะ นี่ปลาหนูอ่ะ อ่ะสามสี สามสีเขาก็ชอบปลานะทุกคน เอาดำ เจ้าดำในน่าสงสารเป็นตัวผู้แจมเขาอยู่ตัวเดียว โดนเขาไล่กัดวิ่งหน้าวิ่งหลังไม่กล้ามากินข้าว แต่เจ้านวลนี่จะเก่งสักหน่อยใครใกล้ไม่ได้ เจ้านวลตบเลยข่วนเลย เจ้าลายกับเจ้าดำกับสามสีนี่โดนเขาไล่ เอาข้าวให้เขากินเสร็จแล้วยายทิพย์ก็จะไปจ้า ฝนจะตกรีบกินลูก แม่จะกลับแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคน ยายทิพย์ไปก่อน เอาข้าวให้แมวจรเสร็จแล้วจ้า เขากินอิ่มอุดมสมบูรณ์เขาอ้วน กินปลายายทิพย์วันละหกสิบบาทเลย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า